สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ ของวงโยธวาทิตในประเทศไทยกันนะคะ จากจุดเริ่มต้นในรั้วทหารมาถึงยุคดิจิทัลเลย
สวัสดีครับ ใช่ครับ เส้นทางนี้น่าทึ่งมาก จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยจะเห็นเลยว่า ดนตรีทหารแบบตะวันตก มันค่อยๆ กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย แล้วก็เป็นพื้นที่สำคัญของเด็กๆ เยาวชนไปเลย
ค่ะ การเดินทางน่าสนใจจริง ๆ นะคะ เหมือนแบบว่าค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เปลี่ยนให้เข้ากับบ้านเรา งั้นเราเริ่มที่ยุคแรก ๆ เลยไหมคะ รากฐานจริง ๆ มาจากไหนคะ
ครับ ก็มาจากดนตรีทหารตะวันตกนั่นแหละครับ แต่ถ้าจุดเริ่มต้นในไทยที่พอจะชัดเจนก็คือสมัยรัชกาลที่ สี่ ที่เอ่อเริ่มมีการจ้างครูฝรั่งมาสอนดนตรีให้ทหาร
อ๋อ จ้างครูต่างชาติมาเลย
ครับผม แล้วพอมาถึงสมัยรัชกาลที่ ห้า ก็ตั้งขึ้นมาเป็นทางการเลยครับ ชื่อว่าวงดุริยางค์ทหาร
ค่ะ แล้วบทบาทหลักๆ ตอนนั้นคืออะไรคะ
ก็แน่นอนครับ ตามชื่อเลยคือใช้ในงานพิธีการสำคัญสำคัญ การสวนสนามหรือว่าต้อนรับราชทูต แขกบ้านแขกเมืองทำนองนั้นครับ
เครื่องดนตรีก็คงเป็นแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆ พวกเครื่องเป่าทองเหลือง
ใช่ครับ หลักๆก็เครื่องเป่าทองเหลือง เครื่องลมไม้บ้าง แล้วก็เครื่องกระทบ กลองใหญ่กลองเล็ก ฉาบอะไรพวกนี้ครับ
อืม แสดงว่าช่วงแรกนี่คือเน้นประโยชน์ใช้สอย ความสง่างามแบบทหารจริง ๆ นะคะ แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้วงโยไม่ได้อยู่แค่ในกองทัพล่ะคะ เกิดขึ้นเมื่อไหร่
น่าจะช่วงเอ่อต้นต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า นะครับ ถึงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ ช่วงนั้นแหละครับที่เริ่มแพร่หลายเข้าโรงเรียน
อ๋อ เข้าโรงเรียนแล้ว
ใช่ครับ เริ่มจากโรงเรียนทหารก่อน แล้วก็ขยายไปตามโรงเรียนรัฐบาล โดยเฉพาะโรงเรียนชายล้วนดัง ๆ สมัยนั้นนะครับ
รูปแบบตอนนั้นยังเหมือนเดิมไหมคะ หรือเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ก็ยังได้รับอิทธิพลจากตะวันตกอยู่เยอะครับ ทั้งอเมริกา ยุโรป เรื่องการเดินแถว การสวนสนาม แล้วก็ยังเน้นเรื่องเดิมๆ คือระเบียบวินัย ความอดทน ความพร้อมเพรียงตามแบบทหารนั่นแหละครับ
น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า วินัยแบบทหารที่ติดมาเนี่ยแหละ อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้วงโยไทยเก่งมากๆ ในการแข่งขันยุคหลังๆ ที่ต้องเป๊ะต้องทุ่มเทสุด
เป็นไปได้สูงเลยครับ เพราะพื้นฐานมันแน่นมาทางนี้ แล้วพอเข้าสู่ยุคหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี่คือเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ เรียกว่าเป็นยุคทันสมัยเลย
ๆ เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
คือมันแพร่หลายไปทั่วเลยครับ โรงเรียนมัธยมส่วนใหญ่ก็เริ่มมีวงโยกัน แล้วก็เริ่มมีเวทีแข่งขันเยอะมาก ตั้งแต่ระดับจังหวัด ภูมิภาค ประเทศ
แล้วก็ไประดับโลกเลยใช่ไหมคะ ที่ได้ยินบ่อยๆ อย่าง ดับเบิลยู เอ็ม ซี
ใช่เลยครับ ดับเบิลยู เอ็ม ซี หรือ World Music Contest ที่เนเธอร์แลนด์นี่ถือเป็นเวทีใหญ่สุดๆ เหมือนโอลิมปิกของวงโยเลยครับ แล้วก็มีเวทีอื่นๆ ในเอเชียแปซิฟิกด้วย
ช่วงนี้เองสินะคะที่เราเริ่มเห็นการเดินแปรขบวนสวยๆ ไม่ใช่แค่เดินแถวเฉยๆ ที่เรียกว่า marching show band
ถูกต้องครับ คือนำเทคนิค Marching Show Band มาใช้กันจริงจังมากขึ้น ไม่ใช่แค่เป่าดนตรี แต่คือการออกแบบโชว์ มีทั้งดนตรี การเคลื่อนไหว การแสดงออก คือมันเป็นศิลปะมากขึ้นเยอะเลยครับ
มีการเรียนการสอนจริงจังด้วยไหมคะ
มีครับ มีบรรจุในหลักสูตรดนตรีระดับมหาวิทยาลัยเลย อย่างที่มหิดล หรือรังสิตก็มีสอนศาสตร์นี้โดยตรง
โห จากดนตรีสวนสนามของทหาร กลายมาเป็นศิลปะการแสดงบนพื้นสนามที่ซับซ้อนขนาดนี้ แล้วพอมายุคปัจจุบันยุคดิจิตอลล่ะคะ เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวเยอะไหม
เยอะมากครับ ปัจจุบันนี้วงโยโอไม่ใช่แค่กิจกรรมหลังเลิกเรียนแล้ว แต่มันเป็นเวทีแสดงศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ จริง ๆ เลย
ค่ะ เห็นเด็กๆ เดี๋ยวนี้เก่งกันมาก
ครับ แล้วช่องทางการสื่อสารก็เปลี่ยนไปเยอะ เดี๋ยวนี้ใช้โซเชียลมีเดียกันหมด ทั้ง YouTube TikTok Facebook ไว้โชว์ผลงานสร้างฐานแฟนคลับกันเลยทีเดียว
แล้วเรื่องเทคโนโลยีในการซ้อมล่ะคะ มีอะไรช่วยได้บ้าง
โอ้ เยอะแยะเลยครับ ตั้งแต่เมโทรโนมดิจิตอลในมือถือ แอปช่วยฝึกต่างๆ หรือแม้กระทั่งซอฟต์แวร์สำหรับออกแบบ drill หรือการแปรขบวนนะครับ คือออกแบบในคอมให้เป๊ะก่อน แล้วค่อยเอาไปซ้อมจริง มันช่วยได้เยอะมาก
ทำให้รูปแบบการแสดงยิ่งพัฒนาไปไกลเลยนะคะ กลายเป็น performance art ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก
ใช่ครับ โชว์สมัยนี้คือการผสมผสานทุกอย่างจริง ๆ ทั้งดนตรี การเคลื่อนไหว การแสดงออกทางสีหน้า ท่าทาง เพื่อเล่าเรื่อง สื่อสารอารมณ์ ไม่ใช่แค่เป่าดังเดินตรงแล้วครับ
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับมุมมองในบันทึกบุษบาวาที่พูดถึงคุณค่าที่มากกว่าดนตรีด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม อันนั้นเป็นประเด็นสำคัญเลย คือการอยู่ในวงโยเนี่ย มันไม่ใช่แค่ได้เล่นดนตรี
ค่ะ มันได้อะไรมากกว่านั้นเยอะเลย
ใช่ครับ ได้เรื่องวินัย ความรับผิดชอบ การทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ความสามัคคี คือมันหล่อหลอมหลายอย่างมาก และยังต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการตีความเพลง ออกแบบโชว์อีก
เป็นทักษะชีวิตที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
สำคัญมากครับ แล้วมันสร้างความภาคภูมิใจให้เด็กๆด้วยนะ การที่ได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ ต้องใช้ความพยายาม ความร่วมมือขนาดนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยครับ เหมือนที่เขาบอกว่าเป็นศิลปะผสมศาสตร์ในร่างเด็กนั่นแหละครับ
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่า เส้นทางของวงโยธวาทิตในไทยนี้คือ จากจุดเริ่มต้นเพื่อใช้งานทางทหารจริง ๆ ได้ค่อยๆ พัฒนาปรับเปลี่ยนกลายมาเป็นศิลปะการแสดงที่เอ่อทรงพลังซับซ้อน แล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญมากๆ ในการพัฒนาเยาวชนไทย
ถูกต้องเลยครับ มันการเดินทางที่สะท้อนการปรับตัว การผสมผสานวัฒนธรรมได้ดีมาก แล้วก็ยังคงเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมอยู่เสมอ เพราะมันให้คุณค่าหลายด้านจริง ๆ
น่าติดตามต่อไปมาก ๆ เลยค่ะว่าในอนาคตที่เทคโนโลยีกับศิลปะการแสดงมันยังคงไปข้างหน้าเรื่อย ๆ เนี่ย วงโยธวาทิตของไทยเราจะสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ รูปแบบโชว์ใหม่ ๆ หรือนิยามใหม่ ๆ ออกมาให้เราได้ว้าวกันอีกบ้างนะคะ